สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแจ้งเตือนเงินเข้านะครับก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ8สิงหาคมกรมบัญชีกลางโอนเงินอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทางสถ.นะครับได้มีการแจ้งด่วนไปที่ผู้ว่านะครับว่าได้โอนเงินมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการนะครับเดือนนี้ได้รับเงินเร็วขึ้นอย่างแน่นอนหลายวันเลยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นปฏิทินการจ่ายเงินเดือนงบปี68กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับซึ่งตามไทม์ไลน์นะครับของเดือนนี้เขาเปลี่ยนมาแจกเป็นวันที่8สิงหาคมซึ่งเร็วกว่าเดิมหลายวันเลยนะครับกลุ่มเด็กนะครับอายุ 0-6 ปีจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับโดยจะได้รับ600 บาทต่อเดือนสำหรับทุกท่านที่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับกลุ่มต่อมากลุ่มผู้พิการนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นนะครับ800 บาทต่อเดือนอันนี้คือเบี้ยสำหรับกลุ่มปกติทั่วไปนะครับแต่ยังมีอีก2กลุ่มนะครับจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนก็คือกลุ่มผู้พิการอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับกับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ600 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ 60-69 ปี700 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ 70-79 ปีแล้วก็800 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ 80-89 ปีนะครับแล้วก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับเบี้ยหลักของทั้ง3กลุ่มนี้นะครับทางรัฐบาลตั้งใจว่าจะมีการปรับแบบทั่วหน้าทั้ง3กลุ่มเลยนะครับโดยจะเริ่มประมาณเดือนตุลาคมปีนี้นะครับซึ่งข่าวตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเขาจะปรับได้ทันหรือไม่นะครับแต่เอาเป็นว่าเขาตั้งใจจะทำเดือนตุลานี้นะครับโดยกลุ่มเด็กนะครับอายุ 0-6 ปีเขาก็จะแจกแบบทั่วหน้านะครับปัจจุบันนี้เขาจะแจกเฉพาะพ่อแม่ที่ยากจนนะครับแต่เดี๋ยวถ้าออกกติกาใหม่ออกมานะครับพ่อแม่จะจนหรือจะรวยได้ทุกท่านเลยนะครับขอให้มีลูกอายุ 0-6 ปีนะครับกลุ่มผู้พิการนะครับก็จะเป็นทั่วหน้าเช่นกันก็คือจะไม่มี800กับพันนะครับเรียกว่าถ้าท่านเป็นผู้พิการเมื่อไหร่นะครับได้รับ 1,000 บาททุกท่านนะครับจะเป็นผู้พิการเด็กหรือไม่ไม่สำคัญจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ก็ไม่สำคัญนะครับส่วนกลุ่มผู้สูงอายุนะครับก็จะได้รับทั่วหน้าเช่นกันนะครับก็คืออายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะเหลือกลุ่มเดียวก็คือจะได้รับ 1,000 บาททุกกลุ่มทุกท่านเลยนะครับก็คือถ้าท่านอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในช่วงอายุกลุ่มไหนนะครับถ้ากติกาใหม่ออกมานะครับจะเหลือกลุ่มเดียวเลยก็คือ 1,000 บาทหมดนะครับกลุ่มที่กำไรสุดๆก็คือกลุ่มอายุ 60-69 ปีนะครับเพราะว่ากติกาเดิมได้600นะครับกติกาใหม่ได้ 1,000 นะครับส่วนกลุ่มอายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปอัตราใหม่นี้ก็คือไม่ได้อะไรเพิ่มแล้วนะครับของเดิมก็ 1,000 ของใหม่ก็ 1,000 นั่นเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีรายละเอียดให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ และนี่นะครับนอกจากเบี้ยหลักเมื่อสักครู่นี้นะครับปรากฏว่ากลุ่มเปราะบางนี้ยังมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามาอีก1วันนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ตรงกับวันพุธที่ 20 สิงหาคม 68 จะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามา1รายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน200 บาทต่อคนนะครับกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน200 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้พิการผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของธนาคารอะไรก็ได้นะครับสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกแก่ท่านผู้พิการเท่านั้นโดยจะทำการโอนเงินสดไปที่บัญชีธนาคารเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือน สรุปก็คือถ้ามีพร้อมเพย์นะครับเขาก็จะโอนเข้าพร้อมเพย์แต่ถ้าไม่มีพร้อมเพย์เขาก็จะโอนเข้าบัญชีที่ท่านได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือนนะครับเป็นกรณียกเว้นนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเขาบังคับว่าถ้าผู้พิการไม่มีนะครับเขาก็ไม่โอนให้นะครับปรากฏว่าตอนนี้เขาก็หยวนหยวนให้นะครับแต่สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับถ้าเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับเขาไม่ยกเว้นให้แบบนี้นะครับก็คือถ้าผู้สูงอายุไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับเขาก็ไม่โอนให้เลยนะครับจนกว่าจะไปผูกบัญชีนะครับหรือที่ร้ายกว่านั้นนะครับก็คือไอตอนแจก 10,000 นะครับไม่มีบัญชีพร้อมเพย์รัฐบาลเอาเงินกลับเข้าแผ่นดินเลยนะครับอดเงิน 10,000 เลยนะครับ และนี่นะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับเรื่องการโอนเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 งบเงินอุดหนุนเงินอุดหนุนทั่วไปเงินอุดหนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพความพิการงวดที่ 4 เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 68 เงินอุดหนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุงวดที่ 4 เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2568 และเงินอุดหนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์งวดที่ 4 เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2568 นี่นะครับสังเกตไหมครับงวดที่ 4 เขาโอนให้ผู้สูงอายุนะครับเดือนกรกฎาสิงหากันยานะครับ3เดือนนะครับแต่ในส่วนของผู้พิการนะครับเขาโอนให้แค่2เดือนนะครับก็คือของเดือนกรกฎากับสิงหานะครับเดี๋ยวเดือนกันยาเขาต้องโอนตามมาให้ในภายหลังนะครับเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีการอ้างถึงหนังสือต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับสิ่งที่ส่งมาด้วยแบบรายละเอียดประกอบการโอนเงินจัดสรรงบประมาณจำนวน1ชุดตามที่กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งแนวทางปฏิบัติการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งแจ้งการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปเงินอุดหนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพความพิการงวดที่ 4 เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 68 เงินอุดหนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุงวดที่ 4 เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2568 และเงินอุดหนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์งวดที่ 4 เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2568 เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบและถือปฏิบัตินั้นนี่นะครับสรุปรายละเอียดตามหนังสือฉบับนี้ก็คือทางสธ.นะครับได้มีการโอนเบี้ยให้กับกลุ่มเปราะบางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยงวดนี้โอนให้กับผู้พิการ2เดือนนะครับแต่โอนให้กลุ่มผู้สูงอายุนะครับทั้งหมด3เดือนก็คือกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยานะครับส่วนของกลุ่มผู้พิการเดี๋ยวก็ต้องมีการโอนตามมาให้นะครับเมื่อใกล้ๆจะถึงงวดของเดือนกันยานะครับ และนี่ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเบี้ยถ้วนหน้าของพวกท่านนะครับก็มาดูนะครับว่าตอนนี้เรื่องไปถึงไหนแล้วนะครับจากเพจ Facebook ของ NBT Connect นะครับวราวุธแจ้งงบปี 69 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 1,000 บาทอยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นพร้อมสร้างความเข้มแข็งผู้สูงอายุลดการใช้งบประมาณภาครัฐนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.แจ้งนายชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดในฐานะเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยในประเด็นเกี่ยวกับงบประมาณดูแลผู้สูงอายุระบุปัจจุบันการจ่ายเงินผู้สูงอายุเป็นระบบขั้นบันไดซึ่งในปีงบประมาณ 2568 ใช้งบประมาณไป 96,000 ล้านบาทหากในปี 2569 จะจ่ายเงินผู้สูงอายุรายเดือนระบบขั้นบันไดแบบเดิม จะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ 2,000 กว่าล้าน เป็น 98,000 ล้านบาท แต่หากปรับเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นแบบถ้วนหน้า 1,000 บาท ซึ่งขณะนี้การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้เสนอเรื่องเข้าสู่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้ว เพื่อขอจ่ายเงินแบบถ้วนหน้าให้แก่ผู้สูงอายุ ในปีงบประมาณถัดไป ซึ่งอยู่ระหว่างขอความคิดเห็นจากหลายฝ่าย หากจ่ายสวัสดิการต่อเดือนให้แก่ผู้สูงอายุแบบระบบถ้วนหน้า ในปีงบประมาณ 2569 คาดว่าจะมีจำนวนผู้สูงอายุ 13.2 ถึง 13.5 ล้านคน ต้องใช้งบประมาณ 158,900 ล้านบาท และหากยังจ่ายในอัตรานี้ไปอีก 5 ปี เงินงบประมาณจะเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 181,000 ล้านบาท ซึ่งเงินงบประมาณมีแต่จะเพิ่มขึ้น และที่สำคัญอีกไม่เกิน 10 ปีจากนี้ ผู้สูงอายุในประเทศไทยจะเพิ่มสูงขึ้นที่ 20 ล้านคน ส่งผลให้งบประมาณกลายเป็น 200,000 ล้านบาท และ 300,000 ล้านบาทในที่สุด กระทรวงพยายามสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้สูงอายุ ผ่านโครงการด้านสุขภาพ และเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุ พึ่งพางบประมาณภาครัฐให้น้อยที่สุด นี่นะครับสรุปแล้วก็คือเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุ 1,000 บาทถ้วนหน้านี้นะครับ ตอนนี้รัฐบาลได้ทำการชงแล้วนะครับ ตอนนี้เรื่องก็อยู่ในระหว่างรับฟังความคิดเห็นนะครับ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับเป็นคนชงเรื่องไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะจ่ายแบบถ้วนหน้าให้กับผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 69 หรือก็คือเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข่าวดีก็คือรัฐบาลทำการชงแล้วนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเดือนตุลาคมนี้จะทันหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ และนี่นะครับในโพสต์เขาก็มีอินโฟกราฟิกนะครับรูปภาพรูปนี้นะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า 1,000 บาท อยู่ระหว่างรับฟังความเห็นลงวันที่ 28 พฤษภาคม 68 นะครับ อันนี้เป็นข่าวจาก NBT นะครับหรือก็คือสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งก็คือทีวีของรัฐบาลนั่นเองนะครับ